ก็
สวัสดีค่ะ
มาร่วมบุญร่วมกุศลกันที่กองอำนวยการนะครับ
ยายมนแยกข้าวหลาม Official นะคะ
เพิ่นว่าคิดอะไรไม่ออกให้มา
วันนี้มา
บอกกองอำนวยการนะครับหาห้องน้ำบ่เห็นก็มาถาม
เลาะนะคะขายลอตเตอรี่ที่ บ้านใกล้เคียงค่ะ
กองอำนวยการ
บ้านหนองกรุงค่ะ
หามองเฮ็ดบุญบ่เห็นก็ให้มาถามกองอำนวยการท่านเพิ่นว่าเพราะว่ากองอำนวยการเนี่ยจะคอยอำนวยความสะดวกนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับของเราผู้มาจากทั่วทุกสารทิศนะครับเพิ่นว่ากองอำนวยการอยู่ไสล่ะเดี๋ยวมาเบิงครับอยู่ในเต็นท์กลางลานเลยนะครับสิเห็น
งานทอดเทียนค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่นะครับกลุ่มแม่บ้านของเราวันนี้มีแต่คนสวยๆงามๆ
งานบุญ ทอดเทียนนะคะ
นะครับ นุ่งผ้าสิบเอ็ดสีนะครับนุ่งผ้าขาวนะครับผ้า
ประเพณี ของ ชาวบ้านค่ะ
สบายนะครับเป็นผ้าขาวม้านะครับ
ทักทายหน่อยค่ะนาง
ต้อนรับท่านผู้อำนวยการ
สวยค่ะ
สยามเครือผักปังนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกวางโจนศึกษานะครับวันนี้ท่านก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดสวรรณครบ้านหนองกรุงของพวกเราด้วยนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนั่งพักผ่อนก่อนนะครับครับก็ต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้มาจาก
โรงทานเยอะแยะค่ะ หากินได้ตามสบายเลยค่ะ
ทั่วทุกสารทิศจากทิศต่างๆนะครับเพิ่นว่านี่ละคันเป็นบุญขึ้นนี่ มีแต่เทพพระบุตรเทพพระธิดานะครับมาร่วมบุญกันนะครับนี่ละเพิ่นว่ามาเห็นก็เป็นบุญตาได้มาสนทนานำกันก็เป็นบุญปาก ได้มาคำสู้อุปถากวัดว่าพระศาสนาก็เป็นบุญใจนะครับฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
มาร่วมกันทำบุญนะคะ เล็กๆน้อยๆอยู่ที่ใจค่ะ
นะครับสำหรับพ่อแม่ท่านใดนะครับที่เป็นเจ้าภาพโรงทาน ยังไม่ได้ยินชื่อตัวเองนะครับก็มาแจ้งนะครับมาแจ้งที่กองอำนวยการนำนะครับที่ได้ประกาศบอกนะครับกองการกุศลนะครับส่วนนี้นะครับให้เทพ เทวาอารักขเทวดา
ค่ะ
ผู้มีสถานวัดว่าอารามสวรรครของเฮาได้รับรู้รับทราบแล้วก็
นี่โรงทานนะคะ
อนุโมทนานะครับในช่วงนี้ก็ชวนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั่วทุกสารทิศนะครับร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับเพราะว่าที่มาจากบ้านโน้นท้องบ้านกวางโจรนะครับหรือว่าบ้านบัวปักเปียนบ้านเพชรนะครับหลายๆบ้านอาจจะประกาศบ่ทั่วบ่ถึงเนาะแม่เนาะเอากาคอยร่วมบุญร่วมกุศลกันคือเก่านะครับนี่ล่ะเพื่อนว่า
นางรำจ้ะ
สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายาบังเข้าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าว่าเทียเดียวขั้นบ่เป็นบุญทอดเทียนก็บ่ได้เห็นกันเพื่อนว่า เมื่อเป็นบุญแล้วนะครับบุญย่อมนำมาสู่ความสามัคคีนะครับบุญย่อมนำมาสู่ความดี บุญย่อมนำมาสู่กันการพบปะเจอกัน เพิ่นจึงว่านะครับ บุญเนี่ยสั่งสมแล้วย่อมนำความสุขมาให้ผู้ทำก็ได้รับบุญ
นางรำมีแต่คนสวยๆจ้ะมีแต่คนงามๆจ้ะ
ผู้ให้ก็ได้รับบุญผู้รับก็ได้รับบุญล้วนแล้วแต่เกิดความสุขด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับเมื่อนี้ก็มากหน้าหลายตานะครับอาจะนำเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมารวม บุญร่วมกุศลกัน นะครับมารวมบุญร่วมกุศลกันนะครับผู้ละสิบบาทห้าบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทอันนั้นก็อยู่ที่ใจเราศรัทธานะครับร่วมบุญร่วมกุศลกันปัจจัยที่ท่านบริจาคไว้ในวันนี้นะครับกจิกายเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์สมบัตินะครับที่ ฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนา ซึ่งตอนนี้นะครับบ้านหนองกุงของพวกเรา
อันนี้โรงทานน้อยหนาค่ะ
นะครับก็มี สิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับบางอันนะครับเกิดขึ้นนานแล้วนะครับก็เกิดความชำรุดทรุดโทรมฉะนั้นก็จำเป็นที่เราจะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ไว้นะครับเพื่อให้ เป็นศาสนสถานสืบทอดไปชั่วลูกชั่วหลานตลอดกับตลอดกาลลูกหลานบ้านเฮานะครับเพิ่นก็สิได้เห็นได้สืบทอดได้ต่อไว้ว่าบ้านเฮาเคยมีมีวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้นะครับก็จะได้เห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นก็เรียนเชิญนะครับผู้บ่ท่านได้ออกบุญออก
ค่ะ วัด